S C B Securities present. Podcast by S C B S Research.
สวัสดีครับ พบกันครั้งแรกในรายการ HOT Question ถามตอบประเด็นร้อน วันนี้พบกับผมออสตินปิยศักดิ์มนสันและน้องโบ๊ทสิทธิชัย ดวงรัตนฉายานะครับผม วันนี้เราจะมีประเด็นร้อนที่น่าจับตาก็คือเรื่องของ Fund Flow ที่มีการเคลื่อนย้ายที่ผันผวนมากขึ้นนะครับผมเราจะมาพูดคุยถามตอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมก็ พวกเราทั้งสองคนอยู่ในฝั่งของฝ่ายวิจัยนะครับผมการลงทุนนะฮะตัวบล.ไทยพาณิชย์จำกัดนะครับผมก็วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นผมขออนุญาตเกริ่นในภาพของเศรษฐกิจหน่อยนะครับผมก็ในภาพของเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันนะครับผมเราก็จะเห็นว่าล่วงเข้าสู่ครึ่งปีหลังโดยเฉพาะเข้าสู่จะจากไตรมาสสามเข้าสู่ไตรมาสสี่ในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าเศรษฐกิจมันชะลอลงชัดเจนนะครับผมเรื่องของประเด็นในเรื่องของความเสี่ยงจากตัว Delta Variant นะครับผมตัวเรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่เนี่ยก็กระทบทำให้ตัวเลขกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศเจริญแล้วเนี่ยเริ่มชะลอลงเห็นเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับผมแม้แต่ในประเทศกำลังพัฒนาเองนี่ก็ได้รับผลเช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ชะลอลงเมื่อเทียบกับช่วงครึ่งปีแรกนะฮะแต่นอกจากนั้นนี่ก็คือเรื่องของประเด็นในเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่เคยมีอย่าง ค่อนข้างมากเลยในช่วงครึ่งปีแรกทั้งดอกเบี้ยก็ยังเป็นผ่อนคลายแล้วก็มีการทำ คิว อี ในธนาคารกลางขนาดใหญ่ๆนะครับผม ในในครึ่งปีหลังเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับผมในเรื่องของตัว คิว อี เนี่ยอย่างเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐ อี ซี บี หรือธนาคารกลางยุโรปนะครับทั้งสองที่เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณค่อนข้างชัดเจนขึ้นว่าจะมีการทำ คิว อี tapering หรือว่าการลดทอน คิว อี ในปีนี้นะครับผมก็คือว่าการอัดฉีดนี่ยังมีการอัดฉีดอยู่นะครับผมแต่ว่าการอัดฉีดจะลดลงนะสาเหตุหลักๆก็เพราะว่าเงินเฟ้อมันเริ่มขึ้นมาสูงขึ้นนะครับผมตัวเงินเฟ้อล่าสุดของอเมริกาเนี่ยก็ลดลงนิดเดียวนะฮะ ห้าจุดสอง กว่าๆนะครับยังถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างสูงมาก ห้าจุดสองห้า แถวๆนั้นนะครับผมก็ลงจากประมาณ ห้าจุดสี่ นะครับภาพที่เงินเฟ้อยังสูงต่อเนื่องภาพที่เรื่องเศรษฐกิจที่ชะลอลงนะฮะก็ศัพท์ทางเทคนิคเขาเรียกว่า stagflation นะครับผมก็คือสถานการณ์ที่มันเริ่มมีความที่เงินเฟ้อสูงแต่ว่าเศรษฐกิจเติบโตชะลอลงอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะครับผมในในเรื่องของเศรษฐกิจและการลงทุนโลกข้ามมาในฝั่งของ อี เอ็ม ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมตัวเลขในอย่างจีนเนี่ยนะฮะก็ชะลอลงค่อนข้างมากนะครับผมยังเติบโตนะฮะเยียนยังโกรธอยู่แต่ว่าชะลอลงค่อนข้างมากแล้วก็ ในหลายมีความเสี่ยงในหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว ภาคอสังหานะครับภาคการเงินนะครับตัวใหญ่ๆนะครับและแน่นอนว่าภาคที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีฟินเทคอะไรต่างๆพวก ride hailing เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็โดนการควบคุมคุมเข้มของทางรัฐบาลจีนนะครับผมก็อันนี้กระทบนะฮะส่วนในประเทศกำลังพัฒนาอย่างตะวันออกเฉียงใต้อย่างเรานะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากตัวโควิดระลอกใหม่เดลต้ามาค่อนข้างอ่วมเลยนะครับผม เมื่อภาพมันเริ่มชะลอลงเนี่ยนะครับผมก็ ทรายเนี่ยในบางช่วงเนี่ยเราเห็นสัญญาณของการที่ในช่วงที่ภาพมันยังดีอยู่ในครึ่งปีแรกอย่างเนี้ยกระแสเงินก็ยังไหลเข้ามาในในตลาดเกิดใหม่บ้างรวมไปถึงในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมามีบางช่วงเหมือนกันนะครับผมที่ตลาดมองว่าเอ้ยเรื่องของการทำ คิว อี tapering เนี่ยของทางเฟดที่ประกาศไปเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนนะครับผมอาจจะเอ่ออาจอาจจะมีการทำแหละแต่ว่าดอกเบี้ยยังขึ้นไม่ได้อะไรช่วงหนึ่งนะครับผมเมื่อเมื่อตอนช่วงปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นตลาดก็ happy ในระดับหนึ่งเกิดกระแสเงินทุนไหลเข้ามาพอสมควรนะครับเห็น fund flow ไหลเข้ามาบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยความเสี่ยงเริ่มมีมากขึ้นนะฮะฉะนั้นเรามาถาม expert นะฮะน้องโบ๊ทกันนะครับผม ว่าภาพในเรื่องของ fund flow ในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับขอขอขออนุญาตเรียนถามครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ออสซินครับและก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับในฝั่งของตัวกระแสเงินใน อี เอ็ม เราเห็นเงินเริ่มมีการไหลเข้าตลาดในส่วนของตัวตลาด อี เอ็ม ค่อนข้างมากนะครับในช่วงของเดือน สิงหากับกันยาที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าตั้งแต่ตอนต้นปีกระแสเงินจะเป็นภาพของการไหลออกอย่างมีนัยสำคัญนะครับในช่วงของเดือนสิงหาและกันยานะครับมีเงินไหลเข้าในส่วนของตัวตลาดเกิดใหม่นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตลาดเอเชียนะครับมากกว่า สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับในฝั่งของตัวตลาดหุ้นไทยนะครับ month to date นะครับมีเงินไหลเข้านะครับสองร้อยหกสิบแปด ล้านเหรียญนะครับซึ่งถ้าเราเทียบกันนะครับกับในช่วง year to date ที่มีการไหลออกนะครับในฝั่งของตัวไทยมีเงินไหลออก สองพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว อี เอ็ม นะครับที่เป็นเอเชียมีเงินไหลออกนะครับ สี่หมื่นสี่พัน ล้านเหรียญนะครับซึ่งถือว่าเป็น amount ที่ค่อนข้างเยอะนะครับการกลับมาในรอบนี้นะครับผมมองว่าอาจจะเป็นภาพของการเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับเพราะว่าภาพในฝั่งเศรษฐกิจอย่างที่พี่ออสตินเรียนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเศรษฐกิจที่เริ่มชะลอตัวลงในฝั่ง ดี เอ็ม นะครับเริ่มมีมาตรการการเงินที่ ตึงตัวมากขึ้นนะครับ มี การฉีดวัคซีนที่ชะลอตัวลงนะครับรวมถึงมีตัวนโยบายนะครับในเชิงของตัว fiscal policy อย่างการเพิ่มภาษีของตัว ทางฝั่งอเมริกานะครับทั้งหมดทั้งปวงมันทำให้เรามองว่าความเสี่ยงในระยะสั้นๆนะครับอาจจะมี มากกว่าในส่วนของตัวตลาด DM มากกว่า อี เอ็ม นะครับในฝั่ง อี เอ็ม ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจอาจจะยังคงเปราะบางนะครับแต่ภาพของตัว sentiment นะครับจากการฉีดวัคซีนที่ดีขึ้นนะครับจำนวนผู้ป่วยที่ดูเหมือนจะผ่านจุดสูงสุดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ในส่วนของตัวเงินอาจจะมีการไหลเข้ามาพักนะครับบนภาพของตัวความเสี่ยงของตัวตลาด DM ที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับในช่วงของปลายปีนี้นะครับในช่วงของไตรมาสที่สี่ที่เราคิดว่าโอกาสที่เงินจะไหลเข้ามานะครับก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับแต่การคาดหวังให้เงินมีการไหลเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญนะครับผมว่าก็ทำได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปว่าตัวเศรษฐกิจของตัวตลาด อี เอ็ม นะครับยังคงมีความเปราะบางนะครับและก็มีความเซนซิทีฟนะครับกับตัวค่าเงินดอลลาร์ที่มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นด้วยนะครับโดยสรุปเงินอาจจะมีการไหลเข้ามาในส่วนของตัวตลาด อี เอ็ม นะครับได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ในส่วนของตัวระยะกลางถึงยาวนะครับเรายังมองว่าเร็วเกินไปนะครับที่จะบอกว่าเงินจะมีการไหลเข้ามาเพื่อเป็นการลงทุนในส่วนของตัวตลาด อี เอ็ม นะครับเพื่อ capture ภาพการเติบโตในระยะกลางถึงยาวเพราะเรายังคงเชื่อว่าตลาด DM ในระยะยาวนะครับน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในตัวตลาด อี เอ็ม นะครับในฝั่งของตัวเศรษฐกิจนะครับอาจจะต้องย้อนถามพี่ออสตินว่าในฝั่งของตัว อี เอ็ม นะครับความเสี่ยงของตัวตลาด อี เอ็ม ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะครับหรือว่าในระยะสั้นๆนะครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ขอบคุณครับก็ ในเรื่องของความเสี่ยงของตัว อี เอ็ม ใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าแน่นอนก็คือเรื่องของความเสี่ยงจากการที่ตัว policy tightening หรือว่านโยบายการเงินนโยบายการคลังของทางประเทศเจริญแล้วที่จะตึงตัวขึ้นแน่นอนพอตึงตัวขึ้นอย่างที่น้องโบ๊ทพูดเลยนะครับผมความชัดเจนเขามีมากขึ้นเศรษฐกิจเขาถึงแม้ว่าตอนนี้จะชะลอลงบ้างแต่ต่อไปเนี่ยถ้าเผื่อมันพอไปได้นะครับในขณะที่ policy มันเริ่มไทยเนี่ยแน่นอนว่าความเสี่ยงก็คือเรื่องของ fund flow capital flow ที่มันจะไหลกลับไปทางฝั่งของ ดี เอ็ม หรือว่าประเทศพัฒนาแล้วนะครับโดยเฉพาะอเมริกายุโรปอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้มันก็จะทำให้ความเสี่ยงด้านค่าเงินความเสี่ยงด้านนโยบายการเงินในในประเทศในกำลังพัฒนาจะเป็นความเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจอาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวแรงเท่านะครับผมเพราะว่าเรากว่าจะฉีดวัคซีนเลยช้ากว่าถึงแม้มันจะได้แล้วก็เริ่มมีการเปิดประเทศในระยะต่อไปก็ตามนะฮะแต่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังไม่แข็งแกร่งเท่ากับตัว ดี เอ็ม เนี่ยมันก็จะทำให้เราตกอยู่ในฐานะที่ยากลำบากขึ้นในการที่จะ ตัว ภาพในแง่ของนโยบายการเงินของโลกที่เขาตึงตัวแล้วในขณะที่ของไทยเรายังไม่ได้ฟื้นเนี่ยหรือว่าในของ อี เอ็ม โดยภาพรวมยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่ฉะนั้นในระยะต่อไปก็คงต้องจับตาในเรื่องของ ค่าเงินนะครับผมโซฟาเนี่ยค่าเงินเราก็ มีทิศทางที่อยู่ในระดับตอนนี้ค่าเงินอยู่ประมาณ สามสิบสองจุดแปด นะครับผมก็เห็นสัญญาณของการที่เริ่มแข็งขึ้นมาบ้างจากที่ที่อยู่ที่ สามสิบสาม กว่าๆนะครับผมแต่ก็ต้องดูต่อไปนะครับผมในระยะต่อไปเราก็เห็นว่าด้วยการที่นโยบายการเงินของฝั่งอเมริกาตึงตัวแต่ว่าของเรายังยังผ่อนคลายอยู่ก็อาจจะเห็นการอ่อนมาได้ก็ต้องจับตาเรื่องค่าเงินของทางอเมริกาด้วยนะครับเพราะนะครับผมว่าตัวดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย นี้จะเป็นภาพยังไงนะครับผมอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับผมก็โดยสรุปอย่างที่ ขออนุญาตสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าทั้งในเรื่องของตัวน้องโบ๊ทรวมถึงตัวผมเองที่ที่เห็นภาพเนี่ยก็ในเรื่องของ capital flow เนี่ยภาพเรื่องของระยะต่อระยะนี้เนี่ยฮะตัว อี เอ็ม อาจจะเริ่มหรือประเทศกำลังพัฒนาอาจจะเริ่มดูดีบ้างนะครับผมจากที่ DM หรือประเทศพัฒนาแล้วเขาดูมีความเสี่ยงในเรื่องของการเริ่มจะ tightening หรือว่าตึงตัวนโยบายการเงินการคลังอะไรต่างๆแต่ระยะยาวนะฮะอย่างที่น้องน้องโบ๊ทพูดเลยรวมถึงที่ผมได้สรุปไปด้วยก็คือว่าระยะยาว fundamental ของ DM หรือประเทศพัฒนาแล้วที่เขา strong กว่าเนี่ยเขาแข็งแรงกว่าก็ยังจะจะทำให้เม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาในประเทศบ้านเราเนี่ยอาจจะมีไม่มากนักรวมไปถึงว่ามีความเสี่ยงเรื่องของเงินทุนไหลออกไปได้บ้างครับอันนี้เราก็ขอจบในเรื่องของตัวรายการ Hot Question ในประเด็นในเรื่องของ Fund Flow แต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ